สวัสดีครับผม josave TV อยู่เกมเคาน์เตอร์ ไปติดมาจากใครบางคนอีกแล้ว เอาล่ะ อันนี้แล้วที่ผมดูก็คือจะบอกอย่างนี้ล่ะ คลิปไม่พูดเจ็ดนาที คนดูน้อยกว่า คุย ถ้าอยากให้คุยกับตัวเองอีกก็ช่วยคอมเมนต์หน่อยนะ สุดยอดเลยอูมามิใช่ไหมเพื่อน ใช่แล้ว นั่นเป็นแค่การแสดงอะครับอย่าไปใส่ใจ ใช่ไหมเพื่อนตัวน้อย
อืม เอาจริงๆก็ไม่ได้ออกมานานแล้วนะ
โอ้ย
เอาจริงก็ไม่ได้ออกมานานแล้ว
พูดให้มันชัดหน่อยสิเออ
ขอโทษ ก็ผมพูดไม่ชัดนี่นะ
เฮ้ย เฮ้ยตายเถอะเขาโยนปืนข้ามหัวกันงี้เลยเหรอ มันก็เป็นเรื่องปกตินะเขาโยนปืนให้เพื่อนอะไรเงี้ย ไม่รู้สิ ตอนช่วงนั้นเล่นร้านเกมก็ไม่เห็นว่านายจะโยนปืนให้เขาอย่างนี้เลย อันนั้นก็ตอนนั้นตอนนี้ก็ตอนนี้ มันแตกต่างกัน โดนระเบิดไฟ ต้องถาม คนโบราณละ ไงตาตาคิดว่าสมัย สมัยนู้นเป็นไงบ้าง สมัยนู้นเป็นไงบ้างฮะตา
โอ้ยสมัยนั้นนะข้าเล่นนะโอ้โหภาพนี่แบบไอ้ตอนนั้นข้าเล่นนะซอมบี้ซอมบี้โอ้ซื้อแผ่นเถื่อนมาด้วยตอนนั้นนะแผ่นเถื่อน ก็เล่นเลยเกมซอมบี้อะไรนี่แหละเหมือนเคาน์เตอร์ซื้อของซื้ออะไรแล้วก็แบบอะไรนะมีระเบิดนู่นระเบิดนี่ระเบิดคุกกี้ระเบิด
อ๋อที่เป็นเคาน์เตอร์เคาน์เตอร์อะไรวะ
นั่นแหละนั่นแหละเคาน์เตอร์เออ เคาน์เตอร์เออเคาน์เตอร์ซอมบี้ ที่จะมือทั้งสองข้างไม่รู้ว่าสมัยนี้เขาเล่นกันไหมนะ
อาจจะเล่นก็ได้ครับ เล่นแหละเล่นเล่นผมก็เห็นอยู่ ถ้าถามว่า เกมที่ตะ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  ตาเขาเล่นก็น่าจะเป็นเกมที่ผมคิดได้ก็คือน่าจะมีให้อาหารปลาทองแล้วก็จะมี ปลาอะไรนะ ปลากินเนื้อ
อ๋อไอ้ที่แบบไอ้ที่มันจะให้เหรียญแล้วเราซื้อปลาใช่ไหมโอ้นั้นเคยเล่นเคยเล่น เล่นเกมครั้งแรกก่อนนั้นเลยเข้าร้านเกมนะถ้าถามว่าเป็นเกมแผ่นเราเป็นเกมปั่นจักรยาน สนุกมากเลยล่ะ
โหดเหมือนเดิมนะเพื่อน
โอ้แม่งไม่ได้ฟังเลย เอ็งฟัง ฟังฉันอยู่ไหมเนี่ย
ฟังฟังฟังผมฟังอยู่ครับ
แม่งยังไงก็โดนเหมือนชัดๆเลย ให้ตายเถอะ
ดื่มน้ำหน่อยไหมครับ
เอาเลยเอาเลย ข้าไม่ออกมาแล้ว ออกมาแล้วโดนเมินก็ไม่อยากออกหรอก
นั่นนะสิขนาดผมยังเจอล้อเลย
ครับขอโทษครับ <laughs> นั่นไงนายโดนเข้าแล้วนายทำอะไรไม่เคยถูกเลยไงล่ะ <laughs> เอ้ยผมก็เป็นคนงี้แหละ ว่าซะเสียเลยนะ เอาเนอะเอาเนอะ อันนี้ก็ไม่ได้ว่านายสักหน่อย เฮ้ยเอาเหอะพูดอะไรไปก็ผิดหมดแล้วแหละ นายก็ไม่ได้ผิดตลอดเวลาหรอกนะ เอานะเขาหยอกนายเล่นนะ
โอ้ยไอเด็กน้อยคนนี้คิดมากอย่าใส่ใจ อย่าใส่ใจเลย
จริงเหรอ ว่าแต่คนอื่น เฮ้ย
โอ้ยไม่น้อยใจเนาะ
เนี่ยอีกแล้วอีกแล้วเป็นอย่างนี้แล้ว ไม่ต้องพูด เฮ้ยอันนั้นคนแก่เลยนะเว้ย เอ้ยขอโทษขอโทษ โอเคไหมขอโทษเออ เล่นเกมอยู่ก็ขยันพูดซะด้วย
ก็ทำไงได้
โอ้โหเจอหลัง เล่นเกมเล่นคนเดียวน่าเบื่อใช่ไหมล่ะใช่ว่าแค่คุยเป็นเพื่อนนะ <laughs> เออคุยเป็นเพื่อนอ่ะก็ดีแต่ว่า เพิ่มจะอีกสองคนเนี่ย เอาก็ตอนนั้นไงเมื่อวานนะเมื่อวานไม่ใช่เมื่อวานสิเมื่อวานซืน คอยที่บอกว่านายบอกว่าคุยคนอื่นดีกว่าฉันนี่ เรื่องเก่ายังไม่จบเหรอ ไม่ไม่ฉันก็เลยตามมาสองคนไง จะเอาไอ้จี๊ดมึง จะเอาไอ้จี๊ดไหม มีจี๊ดอยู่นะ
อะไร จะเรียกผม
เออไอ้จี๊ดเนี่ยนะ
ไง ผมชื่อจี๊ดจี๊ดฮะใครชื่อจี๊ด
สรุปมันชื่อจี๊ดเหรอ สรุปเอาง่ายเองยังไม่มีชื่อเลย โอเคไม่เอาไอ้จี๊ดหรอก
เกมนี้ชิวๆ อ่า เกมนี้ชิวๆเลยแฮะ
ใช่อาจจะชิลเพราะเพื่อนแบกดูสิฆ่าได้สี่ตัวเพื่อนแบก มีแปดแต้ม เอานะไอ้คลิปที่แล้วนะโอ้โห บอกอย่างงู้นบอกอย่างนี้ให้ตายเถอะ ถ้ามีการแบบพนันด้วยนะว่าแบบ เอาเปล่าคลิปที่มีพูด กับคลิปพูดอันไหนคนดูเยอะกว่ากัน ดู แล้วผลสุดท้ายออกมาเป็นไงบ้าง ก็ ถ้าถามว่าออกมาเป็นไงเหรอ ต้องบอกว่า มันออกมาเป็น พูดคนดูเยอะอยู่ เฉพาะตอนนี้นะ เฮ้ย จริงเหรอ ให้ตายเถอะ อย่างนี้ข้าต้องออกบ่อยๆสินะ <laughs> ถ้าข้าออก เออ จะใช้คำว่าข้า มันดูเหมือนหนังจีนไปแล้ว อ๋อ ถ้าฉันออกบ่อยแล้วก็น่าจะดีกว่านี้ เอ้ย นี่สิดูหนุ่มขึ้นมาหน่อย เออ นั้นดูแก่ไปเลย รู้ไหม เดี๋ยวเขาว่าลุงเอา เฮ้ย ใครจะว่าข้าว่าลุงล่ะ ข้าอีกแล้วข้าอีกแล้วเนี่ย ใครจะว่าฉันว่าลุงล่ะ ใครว่าฉันว่าลุงเนี่ย อย่าติดคำว่าข้าเข้าใจไหม คุยกับตัวเองนะ อย่าติดคำว่าข้าเข้าใจไหมเซฟ เข้าใจ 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 เข้าใจ
โอ้ยเข้าใจเข้าใจ
โอ้ยเข้าใจเข้าใจ
เข้าใจดูตอแหลมากเลย
เข้าใจ
เนี่ยตอแหลหนักกว่าเก่าอีก
เอาจริงๆนะ ตอนแรกผมก็เคยเล่นเกมนี้แหละเอาใจ แต่ตอนนี้ผมไม่ได้เล่นแล้ว
แล้วใครเล่น
ก็พี่เขาเล่นนี่ไง
ถุย เอออื้อหือ ลูกยิงเข้าตัวล้วนเลย เอาล่ะทุกคนช่วยเงียบกันหน่อย เราจะเล่นกันต่อแล้ว ไม่ต้องห่วงครับ ที่คุณได้ยินก็คือเสียงผมทั้งหมด ไม่มีใครหรอก พูดเรื่องจริงอะ
ใช่ใช่เรื่องจริงเรื่องจริง ไม่ได้โม้
ใช่ไหมล่ะ เฮ้ย เฮ้ย จริงเหรอ โม โม ไม่เชื่อครับโม
ใช่ครับพี่ใช่ใช่ทุย
มันไม่มีคน
ใช่ครับพี่ใช่เอ๊ะ เหมือนจะมีคนแล้วนะ นับ
นี่ อื้อหือ เสียงเล็กผมไม่ค่อยได้ใช้นานแล้วครับ ช่วงนี้ต้องใช้บ่อยๆหน่อย คืออะไรอะ อยู่ดีก็ค้างตกใจ
ปืนคู่ใจ
มึงเข้าใจเองสิ
คู่ใจขนาดไหน
ไม่รู้
จริงเหรอ
ถามเยอะ แหมเล่นกันเพลินเลยนะ แหมเซล น้องสิก็เซลอะ
ยิงมัน
เออยิงอยู่
ทำไมต้อง พูดไม่ดีกับผมด้วย
เอาก็ยิงอยู่ไง นั่นสิไม่ต้องไปพูดไม่ดีกับน้องด้วย เออ ขอโทษ คุณตามต้องออกมาแล้วแสบคอเหลือเกิน เสียงเล็กก็ไม่ได้ใช้นานเหนอเหลือเกิน มองเพื่อน หิว หิว มาถึงก็หิวเลยอะ หลังจากนี้ฉันขอได้ไหม ได้เอาสิ โอเค สรุปก็คือ ปืนนี้เล็งได้สำหรับ ของตำรวจก็ถือว่าดีนะ แต่ชอบปืนจุ๊บจุ๊บมากกว่า เออติดจาก พับจี หรือเปล่าเนี่ย ก็น่าจะใช่ เพราะถามว่า พับจี นี้ <laughs> ไม่ได้เล่นนานแล้วฮะ ปล่อยเขาชนะไปไหม ได้เล่นอีกตาหนึ่ง ฉันว่าไม่ค่อยดีนะ ถ้าในความคิดแล้วนะ เพราะว่ามันยุ่งยาก เออ นั่นแหละ จัดการได้ดีมาก เห็นนั่งโยกโยกไปโยกมาเพื่อ มัจจุราชปืนไหว สังหารเป็นคนแรกมากที่สุดสอง เอาล่ะครับ ถ้าชอบอย่าลืมกดไลค์กดแชร์
กด subscribe
แล้วเจอกันคลิปหน้า บ๊ายบาย